สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิไปปั่นข้าวพี่น้องเอ้ย กำลังเข้าขัว คือสิคุ้นหน้าคุ้นตาอยู่เนาะ ขัว คือสิเคยเห็นอยู่พี่น้อง เพราะว่าหลายคลิปเพิ่นเอาลง บ่อนนี้เป็นขัวขาดเด้อพี่น้อง เพิ่นหากะเฮ็ดแล้วว่าซั่น เพิ่นหากะแปลงแล้วพี่น้องเอ้ย ขัวขาด หนทางก็ดีอยู่เด้พี่น้องทางนี้ ไกลกว่าทางบ้านเฮาอยู่ ทางก็ดีอยู่จักหน่อยเนาะ เอ้า ขึ้นไปทางนี้บัดทางบ่อยากดีปานใดพี่น้องเอ้ย ดีแต่ทางลุ่มบ่อนนี้ ข้าวก็สุกเบิดแล้วเนาะบาดนี้ แดดออกพี่น้องเอ้ย บ่เห็นเดือน บ่เห็นตะเว็น อาทิตย์ปลาย หากะแดดมื้อนี้ หากะเห็นแดดมื้อนี้พี่น้องเอ้ย ตะกี้น่ะบ่เห็นฮอดแดด บ่เห็นฮอดตะเว็น ตอนนี้กำลังสิไปเติมลมพี่น้อง เติมลมแล้วก็สิไปปั่นข้าวต่อ ตอนนี้เฮาก็เติมลมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง เติมเองพี่น้องเอ้ย ช่างเพิ่นบ่อยู่ ช่างเพิ่นไปเกี่ยวข้าวว่าซั่น นี่ฮ้านช่างนะ เฒ่าพ่อเติมเองเลย นี่ฮ้านช่าง แต่รถนี่ยังจับเลยพี่น้องเอ้ย รถช่างนี่ยังจับเลย ขี่ไล่งัวไล่ควายพี่น้อง คักปานหยัง ขี่ลัดท่งโลด นี่รถคันนี้ก็มาจอดยางพี่น้องเอ้ย ยางฮั่วว่าซั่น รถเจ๊สายแดก ผัวเพิ่นมาจอดพี่น้อง หลายผู้หลายคนก็อาจสิฮู้อยู่เนาะ เจ๊สายแดก มาจอดยาง ยางฮั่ว นี่พวดมาจอดยางได้เนาะ
จอดยาง
ช่างบ่อยู่
ยางยังหัวอยู่
จอดเองเราไปยัง
เป็น
เครื่องมือก็ครบแหละ
ย่านมือเปื้อน
บ่ โอ้ ถ้าช่างพุ่นน่
ะ ย่านมัน
มากินได้ไหม ไว้ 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 ลุย มากินได้ไหม
แล้วแหละพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ไปต่อ
อยากให้
ไปปั่นต่อพี่น้อง
ปั่นข้าว ไปดอก มีไอดอลไปนำ
รุ่นสิงห์เปือยจัมโบ้ โดยเนาะพี่น้อง ตอนนี้กำลังสิปั่นพี่น้องเอ้ย ข้าวกองบ่ใหญ่ปานใด นี่น้อยๆหนึ่งพี่น้อง นาจักไฮ่อันนี้บ่าววี เจ้าของนานี่ นาจักไฮ่อันนี้
4 ไฮ่
นา 4 ไฮ่หนึ่งบ่ โอ้ย คือหน่อยแท้ ป๊าด ตัวมัดข้าวเฮาสิมัดใหญ่ๆ ป๊าด ติ
นี่พี่มือคนนะแม่
คนทางไหนบ่าววี กำลังสิปั่นพี่น้องเอ้ย คนออกมา <laughs> ข้าวก็สุกเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปตรงท่ง เหลืองอ่ำลามเลย สุกเบิดแล้วข้าวกะ กองข้าวใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ป๊าดติโธ่ กองข้าวบักใหญ่นะ กำลังสิปั่นพี่น้อง ข้าวเขาเจ้าดอก บ่แม่นข้าวเฮาดอกพี่น้องเอ้ย มาปั่นข้าวเขาเจ้า ป๊าด ตะกองใหญ่อีหลีพี่น้อง พุ้นน่ะ จักสิได้จักสอบพี่น้องเอ้ย ประมาณ 50-60 สอบพู้นแหละเนาะ คือสิได้หลายเติบพี่น้อง เบิ่งข้าวเด้บักหลายน่ะ ตอนนี้กำลังพับกระสอบเขาอยู่ เพิ่นว่าบ่ตรงเขาให้มันสะดวก ให้มันง่ายว่าซั่น
คือบ่เฮ็ดจังนี่พ่อเฒ่า เจ้าคือบ่เสียบหูเดียวคือนี่ มันจึงเอาง่าย
<laughs>
แบบนี้ยาก
กำลังกะเกียม
มากกว่าง่ายสุดเลย
เพิ่นกำลังสิปั่นพี่น้องเอ้ย
แต่ก็ดึงไปแล้วว่าเนาะ
กองใหญ่อีหลี
ฮะ บ่นับแล้ว บ่นับแล้ว เสียบมันเต็มเลยก็พอแล้วเนาะ สมองเฮา
<laughs> กำลังเสียบกระสอบอยู่พี่น้อง นับอีกบัดนี้ <laughs> โดยเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็ปั่นเป็นที่เรียบร้อยเลย ได้หลายสอบเติบพี่น้องเอ้ย
แล้ว แล้วว่าสิเกือบ
แล้ว แล้วพี่น้อง
ภายใน
มีแต่สอบใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ
ทำเวลาอยู่ที่ 38 นาที
เออ อันนี้เครื่องอันรุ่นสิงห์ สิงห์หยังวะ รุ่นสิงห์เปลี่ยน เออ รุ่นสิงห์เปื่อยจัมโบ้พี่น้อง ทำเวลาอยู่ 48 นาที โอ้ โตนปลายสองโตนบ่ได้เข้านี่ มีแต่สอบห้าถังพี่น้อง สอบห้าถังห้าปิด มีแต่สอบห้าถังห้าปิด เต็มเต็มเลยพี่น้องเอ้ย แบกคนเดียวนี่แอวหักไปเลยพี่น้อง ต้องใส่สองคนแบก ต้องหามเอาพี่น้อง ต้องใส่สองคนหาม คันหามคนเดียวนี่บ่ได้ แอวหักไปเลย ฟู้ มีแต่สอบใหญ่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ สุดยอดพี่น้อง ขนาดกองเฟืองอะบักใหญ่เลยพี่น้อง สองคนถ่วมหัวเลย สองคนต่อกันนะถ่วมหัวเลยพี่น้องเอ้ย ก็แล้วใหม่ๆ มันมาดเลยพี่น้อง เฟืองก็ยังฮ้อนอยู่เนาะ เฟืองก็ยังฮ้อนยังอ้าวอยู่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย